พามาเก็บบรรยากาศตอนแลงๆจ้าอยู่ริมบึงละหานนานั่นเองจ้าพี่น้องจ้านี่บรรยากาศยามแลงๆเนาะจ้าพี่น้องก็เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะจ้าสิอัน เขาก็ยังบ่ได้ประกาศอันเข้าหน้าหนาวดอกแต่ว่าหน้าหนาวมาเร็วเนาะจ้ะอากาศก็เย็นเนาะค่ำลงมาอากาศก็เย็นเร็วเร็วเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่ก็เป็นอันบรรยากาศทัดดาวพามาเก็บบรรยากาศอัน ตอนแลงเนาะจ้ะพี่น้องอยู่อั่นบึงละหานนาเนาะจ้ะ ก็ครึ้มครึ้มฟ้าเบิดมื้อเลยมื้อนี้ก็คือว่าอั่นอากาศบ่เปิดเนาะท้องฟ้าบ่เปิดหัวแต่สิมามีแดดตอนประมาณสี่โมงเนาะจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็น่าสิประมาณห้าโมงกว่าแล้วเนาะจ้ะเพราะว่าอั่นมันสิเข้าหน้าหนาวแล้วเวลาเวลานี่มันสิช้าเนาะจ้ะหน้าหนาวนี่เวลาอั่น เวลากลางคืนมันสิเร็ว โอ๊ยแม่นบ่กลางคืนกลางคืนกลางคืนมันสิโดนเวลากลางเว็นมันสิมีน้อยเนาะจ้ะ ก็อั่นตอนนี้ก็ น่าสิห้าโมงกว่าสิหกโมงแล้วบรรยากาศก็ เริ่มเริ่มมืดคักแล้วเนาะส่ำอั่นหกโมงทุ่มหนึ่งอั่นตอนหน้าร้อนเนาะจ้ะอั่นค่ำมานี่อุณหภูมิก็ลดลงแล้วก็ความเย็นนี่ก็เย็นคักเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าหนาวก็คือเย็นจ้ะพี่น้องแล้วก็ ยามเช้าๆอีกเนาะจ้ะตื่นขึ้นมาแต่เช้าๆนี่หมอกก็หลายหลายเดะห่าลางมื้อห่าลางมื้อก็คือบ่มีหมอกแต่ว่ามีเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้อั่นเป็นอากาศทรงร้อนร้อนกัน อากาศบ่ค่อยหนาวมีเมื่อคืนนี่แหละจ้ะพี่น้องอากาศเป็นร้อนร้อนแต่ว่าตกมาอั่นมื้อนี้ก็ บรรยากาศก็คือว่าเป็นอั่น เย็นลงอีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ย้วนทั้งภาคเหนือย้วนเชียงใหม่อยู่ดอยอินทนนท์เนาะมื้อนี้ทัดดาวเบิ่งอั่นอุณหภูมิอั่น ลบเก้าเนาะจ้ะเก้าองศาเซลเซียสเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็คือหนาวขนาดของเราอั่นตอนนี้ก็คืออั่น สิบเจ็ดสิบแปดก็คือยังหนาวขนาดนี้แล้วคิดเบิ่งเอาอั่นว่าอั่น ภาคเหนือของไทยสิหนาวขนาดใดก็นี่ล่ะจ้าพี่น้องบรรยากาศตอนแลงๆเนาะทัดดาวกันบ่ค่อยได้มีเวลามื้อนี้กัน เฮ็ดอั่นความสะอาดอั่นข้างบ้านตัดแต่งกิ่งบักม่วงเบิดมื้อเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ มีการอั่นพรวนดินต้นบักเขือแล้วก็ตัดแต่งกิ่ง บักม่วงตัดตัดอั่นแต่งกิ่งบักเขียบเนาะจ้ะก็ได้มีเวลาว่างก็พาอั่น มาเปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องตอนแลงๆทัดดาวก็เลยอั่นออกมาเก็บภาพบรรยากาศอยู่ริมบึงหนองละหานนาให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าบรรยากาศตอนแลงๆนี่เป็นจั่งใดจ้ะนี่ คนก็หลายหลายเนาะหาปูหาปลาอยู่นำขอบหนองแล้วกัน ปีนี้น้ำก็บ่หลายดอกจ้ะปีนี้น้ำน้อยหน่อยเนาะน้ำน้อยเพราะว่าอั่น ท่วมคราวเดียวแล้วก็ลงเพราะว่าบ่คืออั่นหลายส่ำปีที่แล้วปีนี้ถือว่าถือว่าน้อยในในเขตนี้แต่ว่าทางอื่นน่ะท่วมคักหนักขนาดเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะการภาพอันบรรยากาศยามแลงมื้อนี้ทัดดาวก็คือสิได้อั่น เอาอันบรรยากาศยามแลงอยู่ริมบึงหนองละหานมาฝาก เอฟ ซี อั่นไว้แต่เพียงส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวอั่น กันคอยพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าว่าทัดดาวสิพาไปเบิ่งอั่น วิถีชีวิตความเป็นอยู่หรือว่าสิพาเป็นรีวิวอั่นนำหมู่บ้านหรือว่าสิพาเป็น ทางใดก็รอติดตามเบิ่งเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็ฝากไว้ส่ำนี้ขอให้พบพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย